สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนรู้กันนะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่ 2 คือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการให้ข้อมูล เกี่ยวกับอาหารค่ะ Comprehension the text about food เรายังเรียนรู้กันอยู่ใน unit ที่ 3 นะคะ at the supermarket นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 33 ค่ะ ในหนังสือเรียน เปิดหนังสือเรียนตอนนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารจากคลิปที่ผ่านมาค่ะ ตั้งใจฟังและอ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยนะคะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Bread, chicken, biscuits, pears, strawberries, carrots, cake, egg, rice, soup.
หลังจากนั้นค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์ใน Lesson 2 กันนะคะ หน้าที่ 36 กันค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับราคาสินค้านะคะ การบอกสินค้าว่าราคาถูกหรือว่าราคาแพงค่ะ ครูจะเปิดคลิปให้ฟังอีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Pound, pence, between, cheap, expensive.
หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 38 นะคะ เปิดหนังสือเรียนตอนนี้เลยนะ ไปที่หน้าที่ 38 ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เนื้อหาใน exercise ที่ 5 ที่ 6 กันนะ ใน exercise ที่ 5 นะคะ โจทย์บอกว่า read and circle the correct words. Read and circle the correct words. ให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็วงกลมคำที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวในแต่ละข้อย่อยนะคะ จะมีคำ preposition นะคะหรือว่าคำบุพบทเนี่ย เพื่อบอกเวลาบอกตำแหน่งความเกี่ยวข้องนะคะ ว่าเราควรใช้คำไหนนะคะ ระหว่างคำว่า between ที่แปลว่าระหว่างค่ะ กับคำว่า next to next to ที่แปลว่าข้างๆ อยู่ติดกับหรือว่าต่อจากนะคะ เราควรใช้คำ preposition คำไหนนะคะคำ preposition เนี่ย ในภาษาไทยเราเรียกว่าคำบุพบทนะคะ มักจะอยู่หน้าคำนามนะคะ หรือว่าคำสรรพนามค่ะ หน้าคำนามในที่นี้ก็คือ ชื่อของผลไม้นะคะ หรือว่าชื่อของอาหารต่างๆ นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนะคะ ว่าผลไม้ตัวไหนนะคะอยู่ยังไงกับอันอื่นๆนะคะ อยู่กับช่องอื่นๆยังไงนะ ผลไม้ชนิดแรกนะคะก็คือ apples apples apple ราคาเท่าไหร่คะ apples 1 pound นะคะ 1 pound หรือว่า 1 ปอนด์นั่นเองค่ะ ต่อหนึ่งลูกนะคะนะต่อหนึ่งลูกนะในที่นี้ ต่อไปค่ะ oranges oranges แปลว่าอะไรคะ ส้มใช่ไหมคะ ส้มเท่าไหร่คะ ราคา 80 pence 80 pence ไม่ถึง 1 ปอนด์นะคะประมาณ 80 เพนนีนะคะ 80 pence นะ ต่อไปค่ะ pears pears ลูกแพรนะคะ ราคาเท่ากับส้มนะ 80 pence นะคะ ต่อไปค่ะ bananas กล้วยนะคะ กล้วยราคาเท่าไหร่คะ 1 pound 80 1 pound 80 1 ปอนด์ 80 pence นะคะ ราคาแพงกว่าอย่างอื่นนะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ strawberries strawberries strawberry นะคะ ราคา 1 pound นะคะ 1 pound 25 นะคะ 1 pound 25 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยอยู่กันยังไงนะคะ มาดูข้อที่ 1 นะ ให้นักเรียนเลือกตอบนะคะ เลือกวงกลมคำบุพบทคำใดคำหนึ่งนะคะ นักเรียนสังเกตคำบุพบทที่เป็นตัวสีดำๆทึบๆนะคะ ในแต่ละข้อย่อยเนี่ยจะมีอยู่ 2คำนะคะคำว่า between ที่แปลว่าระหว่างนะ แล้วก็คำว่า next to ที่แปลว่าข้างๆ อยู่ติดกับหรือว่าอยู่ต่อจากนะคะ นักเรียนสังเกตที่รูปภาพและเลือกวงกลมนะว่าเราควรใช้คำไหน ซึ่งนักเรียนต้องอ่านแต่ละประโยคก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะเลือกตอบได้ถูกต้องนะ ดูที่ข้อที่ 1 ค่ะ The apples are between or next to the oranges. Apple เนี่ยอยู่ยังไงคะ กับส้ม นักเรียนจะเลือกใช้คำไหนคะคำว่า between หรือว่าคำว่า next to คำตอบก็ที่ถูกต้องก็คือคำว่า next to นะคะ เพราะว่าทวนประโยคนี้อีกครั้งค่ะ The apples are next to the oranges. Apple เนี่ยอยู่ข้างหรือว่าอยู่ติดกับส้มนะคะ ซึ่งนักเรียนดูจากภาพก็จะถูกต้องเลยนะคะ ต่อไปค่ะในข้อที่ 2 นะคะ The bananas are between or next to the pears and the strawberries. The bananas are between or next to the pears and the strawberries. กล้วยใช่ไหมคะ กล้วยอยู่ยังไงคะ กับลูกแพรแล้วก็ strawberries กล้วยอยู่ยังไงคะ ระหว่างลูกแพรกับสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะนักเรียนเลือกใช้คำไหนคะคำบุพบทคำว่า between หรือว่า next to คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า between. The bananas are between the pears and the strawberries. กล้วยอยู่ระหว่างนะคะ ลูกแพรกับสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ The strawberries are between or next to the bananas. The strawberries are between or next to the bananas. Strawberry อยู่ยังไงคะกับกล้วย Between หรือว่า next to คะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ next to อยู่ข้างๆนะคะ อยู่ติดกับกล้วยนั่นเองค่ะ The strawberries are next to the bananas. ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ The pears are between or next to the oranges and the bananas. ลูกแพรอยู่ยังไงคะกับส้มแล้วก็กล้วย ลูกแพรอยู่ยังไงคะ กับส้มแล้วก็กล้วย อยู่ระหว่างส้มกับกล้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนวงกลมที่คำว่า between. The pears are between the oranges and the bananas. ลูกแพรอยู่ระหว่างส้มแล้วก็กล้วยนะคะ นักเรียนวงกลมคำ preposition ที่ถูกต้องในหนังสือเรียนของนักเรียนตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวในแบบฝึกหัดที่นักเรียนที่ครูจะสั่งการบ้านมีประโยคเหล่านี้ให้นักเรียนได้ทำวาดรูปกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนมาดูใน exercise ที่ 6 หน้าเดิมนะคะ Ask and answer เป็นการพูดคุยระหว่างลูกค้ากับผู้ขายนะคะ ลูกค้าก็คือเสื้อเขียวนะคะ แล้วก็ผู้ขายก็คือเสื้อสีม่วงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาพูดคุยอะไรกัน คนที่พูดก่อนเป็นคนแรกก็คือลูกค้านะคะ เขาพูดว่า Can I buy one apple? Can I buy one apple? ฉันสามารถซื้อแอปเปิลหนึ่งลูกได้ไหม Can I buy one apple? ฉันสามารถซื้อแอปเปิลหนึ่งลูกได้ไหม Buy แปลว่าซื้อนะคะ ผู้ขายตอบว่าอะไรคะนักเรียน เขาตอบว่า Yes, you can. Yes, you can. ได้สิ ซื้อได้นะคะลูกหนึ่ง ลูกค้าก็เลยพูดต่อว่า How much does it cost? How much does it cost? มันมีราคาเท่าไหร่คะ หมายถึงว่าแอปเปิลหนึ่งลูกเนี่ยราคาเท่าไหร่คะคำตอบก็คือนักเรียนดูราคาของแอปเปิลสิคะ ผู้ขายก็เลยตอบไปว่า 40 pence 40 pence 40 pence นั่นเองใช่ไหมคะ นี่คือวิธีการถามราคาสินค้าอย่างง่ายนะคะ ว่ามันมีราคาเท่าไหร่ซื้อได้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของส้มกันนะคะว่าเขาจะพูดคุยกันยังไงนะ เป็นตัวอย่างอีกอันนึงค่ะ อีกข้อหนึ่งนะ Customer ก็คือลูกค้านะคะ Customer แปลว่าลูกค้านะ ลูกค้าถามว่า Can I buy one orange? Can I buy one orange? ฉันสามารถซื้อส้มลูกหนึ่งได้ไหมครับเขาตอบว่าอะไรคะ ต้องซื้อได้นะ ควรจะซื้อได้นะคะ Seller บอกว่านะคะ ผู้ขายก็คือ seller นะ บอกว่า yes you can ได้สิ ซื้อได้นะคะ ลูกเดียวก็ขายนะ มาดูสิคะ customer ลูกค้าเนี่ยจะพูดว่าอะไร How much does it cost? How much does it cost? มันมีราคาเท่าไหร่คำว่า it เนี่ยแทนคำว่า orange นะคะคำตอบของ seller หรือว่าผู้ขายก็คือ 80 pence 80 pence 80 เพนนะคะ ดูราคาที่ของส้มด้วยนะ นี่คือวิธีการถามแล้วก็ตอบเกี่ยวกับราคาของสินค้านะคะ หลังจากนั้นค่ะ <coughs> ให้นักเรียนเลื่อนไปดูในหน้า 39 นะคะ exercise ที่ 7 ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาอ่านประโยคกันนะคะ แล้วก็มาทำความเข้าใจกันค่ะ และเรามาหากันนะคะว่าในประโยคในหนังสือเรียนหน้า 39 ข้อที่ 7 เนี่ย มีประโยคไหนที่ไม่ถูกต้องบ้างนะคะ โดยสังเกตจากรูปภาพด้วยนะ โจทย์บอกว่า look, read and correct ดูอ่านแล้วก็ทำประโยค หาประโยคให้ที่ผิดนะคะ และทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะ และเรามาทำความเข้าใจด้วยกันค่ะ Hello, can I help you? Hello, can I help you? สวัสดี มีอะไรฉันช่วยคุณไหม Are you looking for apples and pears? คุณกำลังมองหาแอปเปิลกับลูกแพรอยู่หรือเปล่านะคะ The apples are between the carrots and the oranges. เขาบอกว่าอะไรคะ แอปเปิลเนี่ย are between อยู่ระหว่างแครอทกับส้มถูกไหมคะ นักเรียนสังเกตที่รูปภาพสิคะ แอปเปิลอยู่ระหว่างแครอทกับส้มถูกต้องใช่ไหมคะ The pears are next to the oranges. The pears are next to the oranges. ก็บอกว่าลูกแพรเนี่ยลูกสีเขียวๆนะคะ อยู่ถัดจากนะคะหรือว่าอยู่ข้างๆ อยู่ติดกับส้ม นักเรียนดูที่รูปภาพสิคะ ถูกไหม ลูกแพรเนี่ยอยู่ติดกับส้มถูกไหมคะ เราเจอแล้วใช่ไหมคะ ประโยคที่ไม่ถูกต้องไม่ตรงกับรูปภาพนะคะ ก็คือประโยคที่ว่า The pears are next to the oranges. ลูกแพรอยู่ติดกับหรือว่าอยู่ข้างๆกับส้มนะคะ ประโยคนี้นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ ว่าไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวเรามาทำประโยคนี้ให้ถูกต้องเหมาะสมกับรูปภาพนะคะ ประโยคที่ถูกต้องก็คือ The pears are next to the bananas. The pears are next to the bananas. ลูกแพรเนี่ยอยู่ติดกับหรือว่าอยู่ข้างๆกับกล้วยนะคะ นักเรียนแก้ไขเขียนประโยคที่ถูกต้องลงไปด้วยนะ หลังจากนั้นค่ะครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 30 ข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 นะคะ การบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 30 ข้อที่ 5 นั้น ให้นักเรียนอ่านแต่ละประโยคให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็วาดรูปลงมาให้เหมาะสมถูกต้องกับประโยคนั้นๆที่นักเรียนอ่านค่ะ ว่าตำแหน่งของอาหารนะคะว่าอยู่ยังไงค่ะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนทำความเข้าใจแล้วก็วาดรูปลงไปนะคะ Anna is back from the supermarket. Look at the food. The cake is between the milk and the bananas. The oranges are next to the bananas.
เขาบอกว่า Anna is back from the supermarket นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยนะครูกำลังอ่านทำความเข้าใจให้นักเรียนได้ทำการบ้านในแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะเขาบอกแอนนาเนี่ยกลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ Look at the food ดูที่อาหารนะคะ The cake is between the milk and the bananas เขาบอกว่าขนมเค้กเนี่ยอยู่ยังไงคะ between อยู่ระหว่าง the milk and the bananas ขนมเค้กเนี่ยอยู่ระหว่างนมและกล้วยนะคะ The oranges are next to the bananas และส้มเนี่ยอยู่ถัดจากหรือว่าอยู่ข้างๆกับกล้วยนะ นักเรียนครูอธิบายขนาดนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปลงไปให้ถูกต้องตามประโยคที่ครูอ่านแล้วก็บอกความหมายไปเมื่อตะกี้ด้วยนะ ระบายสีให้เรียบร้อยสวยงามด้วยค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ใน exercise ที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนทำประโยคสนทนานี้ให้สมบูรณ์นะ เป็นการคุยกันระหว่าง A กับ B ค่ะ มีประโยคให้มาแล้วนะคะ 3 ประโยคค่ะ ดูนะคะว่าเราควรเหมือน A ถามเนี่ยเราควรตอบยังไงนะคะ เลือกให้ถูกต้องเหมาะสมนะ และเขียนลงไปด้วยดินสอนะคะ ลายมือเรียบร้อยสวยงามเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.4 ให้นักเรียนไลน์มาสอบถามครูได้เลยค่ะ ในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราเรียนรู้จบกันไปแล้วค่ะ ครูหวังว่านักเรียนก็จะสามารถให้ข้อมูลพูดตอบคำถามเกี่ยวกับอาหารได้นะคะ และอย่าลืมทบทวนสิ่งที่เรียนไปแล้วนะคะ อย่างสม่ำเสมอด้วยนะ และทำการบ้านส่งครูด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย